คุณผู้ชมพี่น้ำแข็งสัตว์แปลกที่คิดว่าแปลกที่สุดที่เคยเลี้ยงคืออะไรฮะ
โอ้ยไม่เคยเลี้ยงหรอกสัตว์แปลกอ่ะนี่ไม่ใช่สายสัตว์แปลกเลยอ่ะ
เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเท่าไหร่เลยเนาะพวกเราอ่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะฮะแต่หลายคนที่เลี้ยงตัวเองรอดแล้วแข็งแรงแล้วเขาชอบเลี้ยงสัตว์ครับสัตว์แปลกบางคนอาจจะเป็นงูพันธุ์แปลกๆอีกัวน่าหรือก็ตาม
เออ อ่าใช่
มด เลี้ยงมด
แปลกยังไงอ่ะ
คุณเป็นมดที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะจ๊ะ
หรอ
เออมีการซื้อมีการขายแล้วเขาบอกด้วยนะครับนอกจากมดดำมดแดงมดตะนอย มดสารพัดมดที่รู้จักแต่นี่จะเป็นมดสายพันธุ์ต่างประเทศ
อ๋อ
ก้นเต่งตัวตึง
หรอ
เออและทำรายได้ได้ด้วย
โอ้
มดนี้สายพันธุ์โถน้ำผึ้งถ้าอยากรู้ห้ามพลาดของดีเกษตรบ้านเราครับ
อันนี้คือเป็นมดที่เป็นมดที่เขาเอามาเลี้ยงกัน
ไม่มีอะไรจะเลี้ยงแล้วเหรอมาเลี้ยงมดเนี่ย
ก็ใช่
เขาเลี้ยงไปทำอะไรก่อน
เลี้ยงสวยงามเลยครับ เหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลย ผมเคนนะครับจาก วาย แอน ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายมดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ คือตอนแรกเราเลี้ยงเล่นๆ เราแบบว่าไม่ได้จะจริงจังหรอกก็เหมือนเราแค่แบบเลี้ยงเฉยๆในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ่าอ่าอ่าจ้ะ
ใช่แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเริ่มมีเยอะแล้วอ่ะ เราก็เลยลองเริ่มขาย ประมาณนี้เลยเราก็จะเลี้ยงในแบบว่าในหลอดเล็กๆก่อน
เฮ้ย เนี่ยนะที่เขาค่ายกัน
ใช่ครับ ก็คือสมมุติว่ารังเนี้ยมีนางพญาหนึ่งตัวมดงานสิบตัว
อ่าหนึ่งตัว
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรัง
นี่แหละจ้าไอ้ไส้พันธุ์ที่คนกำลังฮิตกำลังฮอตและชอบเลือกเกินมันคือไส้พันธุ์อะไรจ๊ะ
อ่า อันนี้จริงๆเนี่ยภาษาไทยเขาจะเรียกว่าโถน้ำผึ้ง มด
โท่น้ำผึ้ง
ใช่หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่ามดฮันนี่พอต
มันเป็นมดที่เกล็ดน้ำว่านโดยเฉพาะ
ใช่เขาจะเก็บเป็นเก็บไปว่าเป็นก้นเต่งๆนะครับแบบที่เราเห็นนี่เลย
ที่มันเป็นซี่เขียวซี่แดงซี่เหลืองเนี่ยคือเราสามารถใส่สีไปก็ได้
ใช่ครับ
อยากจะให้มดซี่ไหนก็ใส่น้ำว่านซี่นั้นอะไรจ๊ะ
ใช่ อันนี้เป็นเรียกว่ามดเมล็ดพืชครับมดสายพันธุ์เนี่ยเขาจะเก็บเมล็ดพืชมาพี่เห็นไหมครับไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ยอันนี้คือเมล็ดพืชที่เขาเก็บมาเป็นมดเขาจะเรียกว่าเป็นมดเก็บเกี่ยว
แบบเนี้ยเท่าไหร่จ๊ะกี่บาท
อันนี้อยู่ที่ประมาณอ่าแปดร้อยห้าสิบครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาค่ายมดกันแล้วเว้ย เนี่ยแปดร้อยห้าสิบใครจะเชื่อ นางพญาแพงไหมตัวเดียวอะ
จะแล้วแต่สายพันธุ์ครับมีตั้งแต่แบบว่าหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็มี
คิดเลยราคาราคาราคา
จริงๆอันเนี้ยของผมจะเริ่มต้นที่นางพญาละหมื่นห้า ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ผมเจอก็จะเป็นเด็กเลยที่แบบว่าพ่อแม่ซื้อให้เลี้ยงแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าเขาโตไปเลยครับวัยรุ่นจะมีน้อย เราเอาตั้งเนี้ยตั้งไว้สักมุมหนึ่งของบ้าน
อ่ะเราตั้งสักมุมหนึ่งเสร็จปุ๊บ
ไม่ว่ากี่คนเดินผ่านก็ต้องทัก มันคืออะไรอ่ะ
สนใจมดอยากจะปรึกษาเรื่องมด ติดต่อยังไง
มีทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อ วาย เอ็น ดับเบิลยู ไอ แอล ดี เว้นวรรคแล้วก็ เอ เอ็น ที เอส ครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ห้า ครับ
มดตัวน้อยตัวนิด
มดตัวน้อยตัวนิด
มดตัวน้อยตัวนิด มด
มด
มีฤทธิ์นาดูยูหูและที่เห็นมดตัวจิ๋วนี้เอ้ยคุณผู้ชมรู้ไหมคือสัตว์แปลกที่มีกลุ่มคนที่เขานิยมเลี้ยงนะเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยกันหน่อยค่ะกับคุณเคนค่ะเจ้าของร้านมดนำเข้า
มีฤทธิ์น่าดู
วาย แอน อยู่ข้างๆน้ำแข็งแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเคนครับ
สวัสดีครับ
คุณเคนน้องเคนที่เห็นอยู่เนี่ยคือพอรู้ปุ๊บว่าเดี๋ยวจะเอามดเข้ารายการคือมันเกิดคำถามเลยเดี๋ยว คนเลี้ยงมดเหรอพูดถึงธุรกิจนี้ก่อนที่มาที่ไปเริ่มต้นมาจับธุรกิจนี้ได้ยังไงอ่ะ
คือผมเริ่มต้นจากการที่เลี้ยงเองก่อนในห้องนอนคือเราไป
อืม
เลี้ยงมด
อ่านเจอมา
เลี้ยงมดเดี๋ยวก่อน
อ่า
ทำไมถึงชอบเลี้ยงมดอ่ะ
ทำไมถึงเลี้ยงมด
คือผมเคยไปอ่านเจอบทความมารู้สึกว่ามันน่าสนใจ
ว่า
เกี่ยวกับแบบวงจรชีวิตของมดพฤติกรรมพวกนี้เราก็เลยลองเริ่มเลี้ยง
อืม หรอ
ใช่ครับ
เอาเราเราไปเอาจากไหนอะฮะ
ก็จริงๆพวกนี้จับมาจากป่าทั้งหมด
เราเราก็เริ่มเลยพอเราอ่านเจอปุ๊บเราก็เลยลองเอามาเลี้ยงคือไปเอามาเลย
ใช่ก็คือผมเคยเดินเอ่อเจอมันอยู่ที่หน้าต่างบ้าน
อ่า
ก็เลยจับมาเลี้ยง
แล้วมันไม่ต่อยไม่กัดเราเหรอฮะ
อ่าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ต่อยครับ
อ้าว อ๋อมันมีสายพันธุ์ที่ไม่ต่อยด้วยเหรอ
หรอ เออ
ใช่ครับบางสายพันธุ์มีพิษบางสายพันธุ์ไม่มีพิษ
เอาวันนี้มีสายพันธุ์ที่ต่อยไหมฮะจะลองดูว่าพี่น้ำแข็งจะเจ็บไหมฮะ
โอ้โห เริ่มจากศึกษา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
คือวันนี้ที่เอามาที่พูดว่าเออน้องได้เรียนรู้หลายๆสายพันธุ์ที่อยู่ตรงรายการของเราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมีกี่สายพันธุ์คะ
ครับ
มีทั้งหมดแปดสายพันธุ์ครับ
โอ้แล้วแล้วมันแตกต่างกันยังไงแต่ละสายพันธุ์อ่ะ
ใช่ จริงๆถ้าแยกหลักๆเลยก็จะมีเป็นมดอ่ามดเมล็ดพืชมดน้ำหวานแล้วก็มดที่เป็นมดนักล่า
เออ อันนี้คือเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
อ่าใช่ครับ
อ๋อคือเราแค่รู้จักแบบมดดำมดแดงมดตะนอยแบบเนี้ยอันตรงนี้ไม่ใช่เลยเพราะเป็นสายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ
เออ มดคันไฟ
ใช่ครับ
กลุ่มคนที่เขาสนใจนี่เขาเลี้ยงไว้ทำอะไรคะ
จริงๆเรามันจะเหมือนเลี้ยงปลาเลย ก็คือเป็นเหมือนสัตว์สวยงาม
เออ
อ่าเลี้ยงดู
อ๋อเพื่อความสวยงาม
พฤติกรรมดูสีลวดลายพวกนี้ครับ
อ๋อ อืม
มันต่างกันเหรอฮะคือส่วนใหญ่มันก็สีมันก็คล้ายๆกันหมดนี่ฮะ
อ่าถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยต่างครับเราสังเกตได้เลยอ่ะพวกนี้
อันไหนอ่ะ
อ่าเราลองดูอันนี้ก่อน
อ๋อ
ตัวนี้อ่าเห็นไหมครับว่าหัวเขาจะเป็นสีดำแล้วก็
คุณผู้ชม
อ๋อ
ลำตัวเนี่ยจะเป็นสีส้มจนถึงก้น
อืม
ส่วน
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสีแดงทั้งตัวเลย
เออ
อ่า
เนี่ย
อ๋ออ่ะแล้วก็นี่ก็คือดำทั้งตัวแต่อันเนี้ยอันนี้คืออันนี้มดพันธุ์นักล่า
ใช่ครับ
ลักษณะของเขามันจะมีความคล้ายๆเหมือนตะขาบเหมือนกันนะมันจะเป็นข้อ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 ไม่รู้นะอันนี้คือแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นลักษณะแตกต่างของเขาเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นมดนักล่าลำตัวเขาจะเรียวๆใช่ครับ
อ๋อเรียว
แต่อันเนี้ยน้องเคน คือคุณผู้ชมดูด้วยกันสิ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูซูมเข้าไปนะ คือก้นของเขาอะอันเนี้ยมันจะดูแบบว่าเต่งเต่งเป่งเป่งแล้วมันเป็นสีที่มันไม่ใช่แบบเราไม่ได้เคยเห็นกันอะบางทีมันก็ออกฟ้าฟ้าเขียวเขียวยังไงนะคะ
อ่า
อันนี้คือสายพันธุ์อะไรอะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์มดโถน้ำผึ้งครับ
อ๋อมดโถน้ำผึ้งเมื่อกี้ไงที่คิงบอกไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
มันทำไมมันพิเศษยังไงเล่าสายพันธุ์นี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
คือพวกเนี้ยเขาจะสามารถเก็บน้ำหวานได้ในก้นซึ่งมันใหญ่มาก
อ๋อ โอ้เพราะฉะนั้นตรงก้นมันก็เลยแล้วมันมีสีที่แตกต่างไปอ่ะ
อ่า เพราะว่าผมให้น้ำหวานเป็นสีครับ
เอาอย่างสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย
ก็คือผมให้สีเขียวไปแล้วจากนั้นพอเวลาเขากินปุ๊บเขาก็จะเอาน้ำหวานเนี่ยมาป้อนใส่ตัวนี้มันก็เลยเป็นสีเขียว
อ๋อเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อ โอ้โหเรื่องนี้เวลาเขาเดินทีนี่เขาไม่หนักไม่เหนื่อยเหรอฮะ
จริงๆเดินไม่ได้แล้วครับ
ก้นเขาเต่งขนาดนั้น
เดินไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวเก็บน้ำหวานแล้วเขาจะเกาะตรงนั้นตลอดชีวิต
หุ้ยเหรอ
หมอไม่สามารถจะขยับไปไหนได้แล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้แล้วครับ
อืมเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมนี่แค่เราแบบแป๊บเดียวเราคุยกันมันมีรายละเอียดของการแบบดูแลแล้วคือ
อ๋อใช่ใช่
กล่องที่เลี้ยงเนี่ยบ้านของมันรังของมันเนี่ยดูสิน้องก็ได้ทำเป็นแบบเหมือนกับบ้านตุ๊กตาคุณผู้ชมมันจะมีแบบว่าแบบที่ให้น้ำใช่ไหม
อ่า <laughs> ใช่ครับ
ทำเป็นอ่างน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นแบบเป็นที่ให้อาหารให้น้ำหวานพวกนี้ครับ
อ๋อมีรายละเอียดอ้ย่างเงี้ยเวลาเราเลี้ยงไปแล้วเนี่ยการขายหรือว่าราคาเป็นยังไงครับ
โอ
ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นก็มีครับ
โห
หลักหมื่น
เดี๋ยวก่อนหลักหมื่นนี่คือคืออะไรบ้างอันไหนอะ
ใช่ครับ
บนนี้มีไหม
ที่ให้ดู
อ่ามีครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นห้า
หลักหมื่น
เพราะอะไรถึงแพงอะ
ฮะ
อ่ามันเป็นสายพันธุ์ที่หายากแล้วก็ต้องนำเข้ามาอย่างเดียวครับ
โอ้โห
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านี่เราได้ตัวหนึ่งเหรอหรือเราได้ยังไง
อ่า ทั้งรังครับ
ทั้งรังนี้จะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีรังให้แล้วก็มีนางพญามดอ่าแล้วก็มีมดงานให้ครับ
อืม
อ๋อให้นางพญาไปด้วยเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปออกลูกออกหลานได้
ใช่เพื่อที่ต้องไปขยายพันธุ์ต่อ
ในแต่ละครั้งการขยายขยายพันธุ์ของเขานี่มากน้อยแค่ไหนอะฮะ
แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยครับ
อ๋อดังนั้นแสดงว่าสมมุติว่าซื้อ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคุณจะได้ลูกหลานเขาในอนาคตต่อไปด้วยถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงเขารอดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ดูยังไงว่าพร้อมขายได้แล้วขนาดลำตัวหรือว่าอายุอะไรเงี้ยมันประมาณกี่วันฮะ
คือจริงๆนางพญาแค่ตัวเดียวก็เริ่มขายได้แล้วครับ
โห
อืม
เออมันมีรายละเอียดเนาะพอเอาไปดูปุ๊บมันก็เนี่ยเห็นมันทำรังเออการให้อาหารนิดนึงอยากรู้ การให้อาหารมันนี่เป็นยังไงคะ
ก็มันจะมีให้เป็นบางสายพันธุ์เนี่ยเขาจะกินเมล็ดพืชเราสังเกตได้เลยก็จะเป็นแบบแบบนี้
อืม แบบนี้ก็จะมีอาหารโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ครับก็เป็นพวกอาหารนกแก้วพวกนี้ให้ได้เหมือนกัน
อ๋อให้อาหารนกแก้วได้ถ้าคนสนใจอยากจะเลี้ยงต้องทำยังไงครับอยากให้แนะนำหน่อยครับผม
อ๋อ
ก็ติดต่อมาที่เพจได้เลยครับ ก็
Why Ants
ใช่ วาย เอ็น ก็ สอนเลี้ยงหมดเลย
อื
อ๋อ
ม
สมมติซื้อไปอายุของเขาสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนอะครับ
ตั้งมีตั้งแต่สิบปีจนถึงสามสิบปีเลยครับ แล้วแต่สายพันธุ์
เออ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 ใช่
โอ้อยู่ได้นานเหมือนกันเนาะเออก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะด่วนจากไปก่อน <laughs> เราอาจจะจากไปก่อนเขาก็ได้นะ
เออและอันนี้นี่คือเราต้องทำความสะอาดที่อยู่เขาของเขาอะไรยังไงไหมคะหรือว่าเอาตั้งไว้แล้วก็ได้ดูเพลินๆแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ก็จริงๆตั้งไว้ใช่ไหมครับแล้วทำความสะอาดเนี่ยทำแค่ด้านบนก็พอ
อืม
อ่
อ๋อ
เพราะเวลาที่มดเขาทิ้งขยะเขาจะเอาขึ้นมาทิ้งด้านบน
า อ๋อ
อ๋อ
มีอีกหนึ่งคำถามครับเลี้ยงเลี้ยงไปเอ้าหาย หายังไงอะ
หลุดเหรอมดหลุด
อ่า
ทำยังไงอะคุณเคนอะหรือถ้าเกิดว่าเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วเบื่อแล้วเลี้ยงไม่ไหวอุ้ยมันชอบหลุดมากัดมาต่อยเอาไปปล่อยได้ไหมหรือยังไง
เป็นมดวัดเหรอเธอ
อันนี้ก็เลยอยากรู้ไงก็เลยต้องถามเผื่อไว้มีคำแนะนำไหมฮะ
<laughs> คือถ้าเกิดว่าเป็นมดไทยเนี่ยสามารถปล่อยในประเทศไทยได้เลยสมมติว่าเราเบื่อเลี้ยง
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปปล่อยในสวนอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของต่างประเทศเนี่ยไม่แนะนำ
อ่า เอาเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน
แนะนำว่าให้
alien species อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับแนะนำว่าให้ส่งคืนทางร้านดีกว่าเอากลับมาขายต่อก็ได้ครับ
โอ้
อ๋อมาขายต่อได้
เออ
ได้ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวอันนี้ซื้อเลยเออแล้วเดี๋ยว
เออสองหมื่นห้า
แล้วเอามาขายคืนเอากำไรนิดหน่อยหยอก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 ฮะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณเคนจาก
นี่แหละ
Wise Ants นะฮะอยากให้ฝากร้านแล้วก็ช่องทางการติดต่อสั้นๆอีกนิดนึงฮะ
ก็มีเป็นเพจ Facebook ครับชื่อ วาย เอ็น แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด ศูนย์ ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเคนครับ
ขอบคุณมากครับพี่คิงขอบคุณมากครับพี่น้ำแข็ง
ค่ะ ค่ะ